เป็นหยัง หาไผเป็นหยัง จะซื้อบักพริกเป็นหยังเนี่ย เป็นหยังกิน ฮะ หา ใบหวยลาวติ 51 แน่ 51 อีกแล้วนั่น ยังสู่ ไผโดนนี่แม่ขับรถ โอ้ ผัวน่ะ ให้เว้าพื้นผัวก็เป็นพ่อแม่เอ้ย อดีตของบังบังนี่เคยสีอยู่เที่ยหนึ่ง หกมื้อติ เอวอีหกมื้อมันสิมา อีจอนสิมา เออ คิดฮอดลูก อันใดอีก สี่หยัง อัน 88 น่ะ โอ้ย มาไปหลายตัวฮะ เออ ดาราตัวก็จะมันบอกตะเลข ตัวก็ยังเป็นบ้าหวยอยู่ เอาไหม เอาไหม ดูเขียนไหม เขียนไหมด้วยเด้ รอ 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 เอารอเรือ แล้วก็อันตาย หก แต่นี่เดือน 60,000 โอ้ โทรไปหาพ่อ พ่อมาหาเจ้า เอาเงินมาให้เจ้า ให้มันดีแต่ก่อนค่ำ สั่งว่าแท้ หก บ่เว้ากับ บ่กับจัน บ่เว้ากัน บ่กับพี่ชาย หนีไกล มันบ่ต้องเว้ากับกู บ่เอาเงินมา ด้วยกันด้วยซะนะ มันแหละมันทั่วซะ แม่จะมันร้อนดูซะ แล้วก็ว่า 85 แล้วก็ว่าอัน 51 ฮะ ไผเป็นหยังอีกแม่บ้าง สติตัง สตังติ ฮะ อันใดก็ ผู้สูงสูงยาวๆ เตียวเวว เป็นผัวฉันสิมาหาฉันอยู่นี่ เขามีลูกมีผัวเรียบร้อยแล้ว เอาเปิดฝาขวดใหม่นะแม่ ก็ไม่ใช่ค่อยเว้าคล่องก็เก่าแม่เดิน ต้องเว้าจากันพาเพลินได้แม่บัง มันเป็นตาหน่ายซะแม่กูสกะได สูจะมันปวดหัวปวดแดดกันละมั้งแก่แฝด เออ หกอิหยังวะ โอ้ เส้นออกมาติ 60,000 ติ 60,000 ติ โดนนี่แม่ ป้ามันก็เดือนหลายแท้ อ่ะ เอาด้วยไปแม่เอ้ย แล้วก็สิมาอันบ่ เออ บายบาย อันยองกาเซโย บาย บ่ต้องมาบอกกับกูเลย เดี๋ยวนี้กูสิเป็นเศรษฐีนีแล้ว ไกลๆ เลย เฮียนแบ่งเขตกันกันเลยบ่ สคบ สคส ปกส ปกแส ว่ากันไป อาจจะพาเฮียน่ะ พาเฮียไปหาเขา ส่องแว่นเป็นดาราแล้วติดลูกเดี๋ยวนี้ นี่ไม่ได้เป็นนักร้องบ้านนอก ไผยังอีก ฮะ โอ้ ไหวซะว่าติ โอ้ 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 อันมื้อบุญข้าวสากกันน่ะ ผีมาน่ะ มาหาเจ้าติเมื่อคืน บอกเลขบ่ บอกเลขบ่ หือปวดหัว ตายแล้ว หือบ่ได้กินกาแฟ หก หก หกแน่นอน หกมาแน่นอนแม่นบ่ หก หก หกแน่นอนว่าซั่น 63 ว่าซั่น อีพ่ออีแม่ข่อย เนี่ย เออ ตาย โอ้ เออ ไปแม่เอ้ย จะเป็นวันกูยังบ้าเลขอยู่เหรอ จะมาบอกกูดูซะคือผู้ใบ้หวยนี่ก็ได้ กูสิถูกย้อนนำ อิหยังก่อ ผู้ใดเตี้ยๆ ต่ำๆ โอ้ เด็กน้อยสองคนเขาสิไปหาอีจอนอยู่พุ้น อยู่อันนั้นเซ็นทรัล เออ พายเฮือเขาจะไปเสือนั่นแนวอ่างน้ำ เป็นพายเฮือเป็นบ้าน มีบ้าน บ้านโดยมีสระว่ายน้ำด้วย โอ้ เปรี้ยว ภาษายังซ้ำนั่นซื้อบัตติแม่บัง ขับมอเตอร์ไซค์ต่างหาก จะบอกกับกูนี่ไก่ซุ้มขี้ลายปะเนี่ยบ่ กูนี่ซ้ำใดมันมาบัง ตบเบอร์คำด้วย เนี่ย กูมาซ้ำใด เออ เนี่ย มาใจเอาแต่ก่อนคำ ปล่อยมันไปบ่แม่บัง จากนั้นแม่บังบังก็จะด้วย นั่นเอาหมามาอีกเลย จะไม่เอาหมามาดูจ้ะ หมาแล้วจะเป็นตาซัง อันนี้ 5 บาทแม่บัง โอเคไหมยายสอน เออ หก หกแน่นอน 63 เงินหลายๆ เนี่ย
มันจะได้ว่าเงินหมื่น
ได้ไปยังเสียบ่ได้พี่เอ๋ย แม่บังเบอร์ 7 แล้วก็สิย่างจากไป พร้อมหมาของเรา
ข่อยอยากได้